บ้านเล็ก
เฮ้ย
ปั่นอยู่บนหลังบ้านใหญ่ ไม่มีรูนเนาะ เจอใครยัง
ยัง
โทเทมข้างล่างมันหายไปไหนหมดเว้ย ก็เจอแล้ว
เอ้ยตีใครตีใครอยู่พี่
ปั่นอยู่หลังบ้านใหญ่
ว้าย ไปซ้ายบนน่ะ
เจอพี่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยนิ่งยืนนิ่ง เคารพธงชาติแล้วยังไงดีประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เอ้ยเดินแล้ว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  ว้าย เฮ้ยกดตายยากไปก่อนแล้ว แบงล่างลงล่างเลย
บน บนจะเสร็จแล้วสองเครื่อง
กลางแมปเตย่าวิ่ง เตย่าวิ่งมากลางปล่อยเลยเครื่องนึง มันต้องลงล่างแล้ว
อะไร
เฮ้ยเขาอ้อมหลังรถมาว่ะ
ต้องเทรดอะ
ใช่พี่ตาย่าสวยพี่ตาย่าสวยสวย
มานอนไม้เตย่าคานมาไม้
เฮ้ย
เอ้า
อ๋องั้นสวย
โอ้ไม่หาตั้ง
โอ้โหตีทะลุไปเลย
เดียว
เหลือจะเชื่อ
ไม้ไหนวะ อ๋อ กลับมา ไล่พี่หมิงอุ้มมุมไม่อุ้มมุม
ขอบคุณครับขอบคุณกิฟต์ซับครับขอบคุณครับ
แปดละ ไปหาพี่มิง
นี่เอากลางแมปไป
ไม่แบงค์ปั่นแมทเทพซ้ายล่างให้
เนื้อคอลลิ่งเหรอกูว่า
ไม่ได้
ทึบบูนทิ้ง ปั่นได้พี่ตาย่าในนั้นอะ
เดี๋ยวเยอะก่อน แบงค์ไปช่วยนะ
ไปไหนแล้ววะน่ะ ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว
ไม่เอากลับไป
มาเป็นทัวร์เลยพี่มิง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  let's go พี่มิงพี่มิง let's go
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คันอยู่เครื่องแมทเทพเนี่ยแบงค์
โอ้โหข้ามไม้ไม่ไปเหลือจะเชื่อ กำลังลากไปกลางแมป ไปเครื่อง พี่มิงอยู่ไหนหนอ
อยู่แมทเทพ
เอาของมาคืน
ซ้ายล่าง
ลากมาตรงกลางแล้วนะ เครื่องทางซ้ายบนอาจจะเสร็จ
ทราบ
มีอดีนะ
เครื่องที่พี่เอกปั่นเมื่อกี้ปะ
ใช่ จะเสร็จแล้ว ถึง99แล้วบอกหน่อย
regroup อยู่แป๊บ เครื่องพี่เอกอยู่ขวาตรงนู้นเลย อุ้ยเขากระทืบไว้พี่เอกเดี๋ยวรอปั่น
50
60 70 80 90ติดบอ
ยังเดี๋ยวบอก
โอเค99นะพี่เตย่า พี่เตย่ารอติด
ได้
แบงค์ติดไม่ไหวมันกระตุกเกินไป ประตูอยู่ล่างหมดเลยนะพี่เอก
ติดหน่อยติดหน่อย
นี่แหละ
ติด
อุ้ย เอ๊ะ เฮ้ย no one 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 แก
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย
อยู่แกอยู่แกอยู่แกอยู่ อยู่ซ้ายล่างนะ no one อยู่ซ้ายล่าง
กี่เปอร์เซ็นต์ละ
50
เฮ้ยไปล่าง
Ce fut un arbre.
Oh. Quelle indignité. On met l'appel de la... Mais que fait-il? Ah, je pensais qu'il reviendrait. C'est vrai, on a une scie, mais c'est pas une scie pour couper du bois, ça. C'est une scie pour couper... Bah, pas du bois. C'est plus une scie pour les jambes. C'est plus une scie pour... Ah. Hihi. Il est bon, hein. Ça joue bien, hein. C'est une bonne team. Hein. Une scie à nonos. Bah pour le coup, je crois que c'est ça en plus. Ah, j'ai pas attendu ma... Ah, mais qu'est-ce que je... <laughs> À l'aide! Sauvez-moi! J'ai vraiment, j'ai un mal de fou à mémoriser la range pendant les TP de la nurse. C'est tellement dur. Ah! Flûte de flûte. Ça joue bien, on peut pas leur retirer. Ça joue très bien, je fais beaucoup d'erreurs. Et j'arrive pas à prendre des erreurs. J'arrive pas à... Comment dire? À revenir sur les bacs comme ils font. C'est très très dur. Très très dur. Et là, il le fait pas. <laughs> La seule fois où je l'anticipe, il le fait pas. C'est quand même pas de bol. C'est quand même pas de bol. Tu vois? C'est dur, hein. Oh, le soin 2017, incroyable. <laughs> Oh putain. Oh putain. Ah mais c'est prodigieux, là. Adrénaline en plus. Aïe aïe.
โอ้ย
<laughs> หวยออกแต่ว่าเลขหวยออก เสาไหนพี่มิ้ง
ไม่ใช่สาวนั้นแบงค์
โอเค
แต่ย่ามารอ อย่าให้เขาเห็นนะ
ประตู99ว้ามา
เอาเลยเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เฮ้ย
<laughs>
ได้ตันด้วย ได้ตันได้ไงวะน่ะ
ใช่เรียวทาแป้งนะ ทิ้งไก่เหรอ
พี่เนิร์ดคอลลิ่งจริงด้วยพี่
แล้วก็คนฝรั่งเศสไปเหี้ย3,000 ชั่วโมง 2,900 ชั่วโมง
อะไรวะอ๋อ ทืบแล้วติดรูนเหรอ เฮ้ยสตรีมเมอร์นะพี่เอก
สตรีมเมอร์เหรอ
ใช่
เป็น stream เขา stream ด้วยเหรอ
มันเขียนว่ามันเป็น Twitch Partner ด้วย
วิด partner
สตรีมอยู่นี่ไง เดี๋ยวอ่ะจะลิงก์ให้ดู
ไหนส่งมาดิส่งมาดิ
ฝรั่ง ฝรั่งเศส นี่
คนฝรั่งเศสด้วยนะ